ครับสวัสดีครับแอมนะครับวันนี้จะมารีวิว ให้ชมเกี่ยวกับหัวไมค์นะครับ เพื่อนๆหลายท่านมีความสงสัยนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับหัวไมค์ที่เราใช้นะครับจะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือเป็นหัว dynamic นะครับ หัว dynamic ก็การทำงานจะคล้ายๆกับลำโพงประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นหัวแบบคอนเดนเซอร์นะครับคอนเดนเซอร์ ก็ คอนเดนเซอร์จะทำงานร่วมกับวงจร preamp หลายๆชนิดนะครับ ก็ จะใช้วงจรที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า หัว dynamic เนี่ยจะใช้ได้กับวิทยุทุกรุ่นไหมนะครับ ตอบตรงนี้นะครับว่าไม่ได้ทุกรุ่นนะครับ ถ้าเดิมๆเนี่ยรุ่น เก่าๆจะสามารถใช้กับหัว dynamic ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ 2002 หรือพวก Kenwood Yaesu อะไรต่างๆที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ จะไม่สามารถใช้กับ หัวแบบ dynamic ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราตอบว่าไม่ได้เลยมันก็คงไม่ใช่นะครับ มันจะ ใช้ได้แต่เสียงมันจะเบานะครับ เสียงมันจะเบานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ใช้ หัว dynamic ที่เครื่องรุ่นใหม่ๆ แล้วจะเป็นเช่นไรนะครับ ตอนนี้ก็คือผมจะใช้ 241 เป็น ตัวทดสอบให้ดูนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ กดสวิตช์นะครับ เสียงจะเบานะครับ ทดสอบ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  ต้องคุยใกล้ๆนะครับ ทดสอบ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  เสียงก็ออกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเรา เอาปากออกจากไมค์นะครับ คือไกลออกมา ก็คือเสียงมันจะไม่เข้าเลยนะครับ เสียงมันจะไม่ดังนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า เครื่องรุ่นนี้ต้องใช้ไมค์แบบ คอนเดนเซอร์นะครับ คอนเดนเซอร์จะต้องทำงานคู่กับวงจร preamp นะครับชนิดต่างๆนะครับ ก็จะลองดูให้นะครับว่าถ้าใช้หัวโทนๆเนี่ยเปล่าๆเลยโดยที่ไม่มีวงจรนะครับ และเป็นเช่นไรนะครับ เสียบเข้าไปเหมือนกันนะครับ สั่งงานได้นะครับ มันไม่ดังนะครับ ต้องใกล้ที่สุด แต่ว่าก็จะดังเบามากนะครับ ดังเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเบามากๆนะครับ เราก็จะมา ดูกันว่า ไมค์ที่ ตรงรุ่นของเขานะครับ ไมค์ที่ตรงรุ่นของเขาเนี่ยอันนี้ผมถอดออกมาให้ดูนะครับว่า เนี่ยเขามีอุปกรณ์มีค่า R ค่า C ต่างๆบนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยงวงจรนะครับ อันนี้ ก็ เป็น วงจรที่สามารถใช้กับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ จะเป็นชนิดเดียวกันนะครับชนิดเดียวกันแต่ว่าจะต่างขนาดกันนะครับ ในการใช้งานเดี๋ยวเราลองตัวนี้บ้างนะครับ อันนี้มีวงจรช่วยนะครับ เห็นไหมครับ ต่างกันเลยนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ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  อันนี้เป็นแบบที่มีวงจรช่วยนะครับ ก็จะทำให้การ ทำงานของเขาเนี่ยสมบูรณ์ขึ้นนะครับก็คือการดูดเสียงแล้วก็ การให้เสียงออกมานะครับมันก็จะ ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ การใช้งานของหัวไมค์ต่างๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับบางคน ส่งข้อความมาถามนะครับพี่ๆหลายท่านส่งข้อความมาถามบ้างว่า มีหัวไมค์ชนิดนี้มีไมค์ชนิดนี้ใช้งานกับวิทยุรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้หรือไม่นะครับก็ การทำงานมันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ตอบไป หลายๆท่านว่ามันใช้ได้นะครับเสียงเบาบ้าง หรือว่าจะต้องใช้หัวไมค์ชนิดนั้นชนิดนี้นะครับก็อันนี้ มันก็ จะออกมาแบบนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็มารีวิวให้ ได้ชมกันนะครับตอบคำถาม ที่หลายๆคนสงสัยนะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ